แม่นาง จะกินข้าวกับอะไร หึ
ไข่เจียว
กินไข่เจียว ใส่ชะอมไหม
ไม่ใส่
ทำไม ใส่พริกไหม ไข่เจียวหน้าพริก เหรอ เอาบอก เจ้าไข่เจียวหน้าชะอมหรือหน้าพริก
หน้าปกติ
หน้าปกติเพิ่นบอกว่ามันไม่อร่อย
อร่อย กินกับแกงหน่อไม้อร่อย
จะกินกับแกงหน่อไม้อีก บ่เบื่อเพาะ อือ กินได้กินดีเนาะ เจ้าคือกินง่ายแท้มื้อนี้ ฮะ เจ้าคือคือเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายแท้มื้อนี้
ดีกว่ากินข้าวผัด
ทำไม มันดีกว่าตรงไหน ก็ลูกไม่บอก
ดีกว่าที่มันมีน้ำไง
เหรอ ก็ลูกไม่บอกจะกินอะไร ลูกบอก เอา เอาไปสะ อันนี้ลงมันถือถ้วยแล้วนะ คิดยังบ่ออกมื้อนี้กินไข่เจียวว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดเป็นนะ ถ้าทอดไข่บ่ผ่านนี่แสดงว่า บ่ได้เด้นี่
ไม่ทำ
ไม่ทำอะไร
ไม่ใช่คนทำ
ไม่ใช่คนทำอะไร
ไม่ใช่คนทำกับข้าว
เป็นแค่คนเหยาะซอสเหรอ
อืม
ใส่แค่นั้นพอบ่ เอาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันเค็ม ถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยเหยาะใส่อีก
ไปลองชิม
ชิมมึงแหละ เอาลูกชิมมึงค่ะ
บอก
ตีแล้วเราไปลงกระทะไป
เออนั่นแหละ
ทำไมจะต้องเป็นเขา
เสร็จแล้ว
คนทำหน้าที่ตักข้าวหุงข้าว
ว่าจะถ่ายไหม้แล้วมั้ง
เวอร์ แค่อุ่นเฉยๆ โอ้ อย่าเอาลายได้ กินโบเมิดได้ สิตักใหม่อีกก็ได้ดอก เห็นว่าก็ดี พร้อมกินหรือยัง
พร้อมตั้งนานละ
ลูกสิกินหมดอยู่บ่ แกงหน่อไม้ถ้วยนี้นะ
ไม่รู้
ลูกก็ ข้าวหมดแล้วก็กินเล่นนะ เอา เอา สดฮ้อนๆนี่ ข้าวก็ฮ้อน ไข่เจียวก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน ลูกก็กระปี้กระเป๋าสดชื่น ลืมใส่หมูให้ลูกอะ แกงหน่อไม้น่ะ
อืม
ลูกก็ไม่บอกว่าใส่หมูให้ด้วย ลูก
มันจะบ่ได้กินเลย
ลูกก็ได้กินหมู
หืมเอาหมูก็แช่หมูอีก
แป๊บเดียว มันละลายนิดนึงแล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นบล็อกไปเลย มันไม่ได้หึงขนาดนั้น ลูกอย่าไปใส่ร้ายมัน ลูกก็กินง่ายเนาะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อีหยังก็กิน คะแนนมีให้กิน คันบ่มีลูกก็สิเกิดอาการโมโหหิว ทำไมไม่มีข้าวกินอย่างนี้ อันนี้กินง่ายอยู่ง่ายไปตาเลี้ยงอยู่ ก่อนแซ่บแฮง ไข่เจียวแล้วก็ต้องตักแกงหน่อไม้ไปใส่อะไรอันนี้ หน่อไม้เป็นตอนๆอย่างสิ
พอแล้ว
อ้ำ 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 หือ แซ่บ อิ่ม เรียบร้อย หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แกงหน่อไม้หนึ่งถ้วย ไข่เจียวหนึ่งจาน เหลือแต่น้ำ